กลับมาพบกับช่วงที่ 2 ของรายการประกาศภาวะฉุกคิดของเราในวันนี้กันนะครับ ซึ่งแขกรับเชิญของเราวันนี้นะครับเดินทางข้ามดอยมานับ10 10ลูกนะครับเพื่อมานั่งพูดคุยกับเราในวันนี้ครับ ท่านเป็นกรรมการบริหารการคมนาคมสาธารณะท้องถิ่นแบบบูรณาการนะครับ ขอเสียงปรบมือต้อนรับ ท่านนายก ป้อกำนัน ป้อหลวงฟ้าลั่นคำมอยดอยสะเก็ดป่าเก็ดสารพีพระศรีสันป่าตองครับผม สวัสดีครับท่านครับปรบมือครับ ก่อนอื่นเลยครับท่านนายกครับอยากจะ เรียนถามท่านนายกเล็กน้อยครับว่าจะให้ผมเรียกตำแหน่งไหนดีครับท่านเพราะว่าตำแหน่งท่านนี่มันเยอะแยะมากมายเหลือเกินครับท่าน
ครับผม อืม คือผมเนี่ยยากการมือสถานหมู่บ้านเปิ้นนักละ
ครับ
ถ้าอยู่ตามหมู่บ้านเนี่ยเปิ้นฮ้องป้อหลวงผู้ใหญ่บ้านนี่เนาะ
อืม อ๋อฮะ
แหมถ้าอยู่ตำบลนี่เปิ้นฮ้องป้อกำนันถ้าอยู่อันอบตเปิ้นฮ้องท่านนายก
อ๋อเป็นนายกอบต
ก็ ยากการมาเมิน
ว่าแต่เมื่อสักครู่เนี้ยท่านพูดว่าอะไรบ้างนะครับ
อันถ้าคุณจรมาเข้าใจอย่างได้นะคุณจรก็แปลงหน้าง่าวไปก่อน
ครับ แปลงหน้าง่าวคือมันแปลว่าอะไรครับ
เออเนี่ยเนี่ยอย่างที่คุณจรเนี่ยอย่างเงี้ยถูกละ
หน้าอย่างนี้ใช่ไหมครับอ๋อให้ผมทำหน้าปกติของผมนี่แหละ
เออ เออแปลงหน้าง่าวไปเถอะ
อ๋อโอเคหน้าปกติของผมนะครับคือแปลงหน้าง่าวนั่นเองอ๋อโอเคครับเอาละครับท่านครับนะฮะ
อืมครับ
เรามาพูดคุยถึงประเด็น แล้วก็เรื่องราวที่เป็นหัวข้อของเราในวันนี้ดีกว่านะครับนะฮะกับเรื่องบริการสาธารณะนะครับที่มีปัญหาจนพวกเราเนี่ยต้องตั้งคำถามกันครับว่าตกลงบริการเหล่านี้เป็นสิ่งที่เราเลือกใช้นะฮะหรือว่าเราจำเป็นต้องใช้เพราะเราไม่มีทางเลือกกันแน่ครับท่านครับ
บริการสาธารณะเนี่ยนะครับคือสิ่งที่ฝ่ายปกครองจัดเพื่อตอบสนองความต้องการอันเป็นประโยชน์ของสังคมและปัจเจกชน
อืม
คือมันก็รวมถึงอันนี้นะตำรวจทหาร
อืม
น้ำประปาไฟฟ้าเนี่ยหมดเลยแต่วันนี้เรามาอู้ถึงเรื่องการคมนาคมอย่างเดียวละกัน
อืม ครับ อ๋อครับ
ระบบ บริการขนส่ง
โอ้นี่ผมจะพูดติดเหมือนท่านปอกำนันไปเต็มที่แล้ว
อันนี้มาใจสำเนียงบ้านผมนะ
อ๋อนะครับ
ก่อนอื่นนะครับคุณจรเราต้องทำความเข้าใจกับมันก่อนว่า เรื่องบริการนี่นะครับ
ครับ
เราเป็นคนเลือกครับ
อืม
ไปให้มันมาเลือกเราครับเพราะชื่อมันบอกแล้วเขาว่าบริการจำไว้นะครับเราเป็นคนเลือก เมื่อใดที่เราปะปัญหาเนี่ยครับบ่สะดวกบ่ปลอดภัยครับอย่างแรกเลยนะครับเราต้องร้องเรียนครับคุณจร
อืม
ร้องเรียนไปเลยครับ
ท่านครับแล้วเราจะมีวิธียังไงบ้างล่ะครับอ่ะเอาทีละแบบเลยดีกว่าไอ้พวกรถเมล์รถประจำทางพวกนี้
ครับผม ครับ ครับ
นี่เราจะมีวิธีการยังไงบ้างครับที่จะแบบ แก้ไขปัญหาพวกนี้ครับ
อันหมูนี้นะหมูรถทัวร์รถเมล์นี่เหมือนยาก
อืม
ปะมาใดนะโทรไปร้องเรียนเลยมันขับบัดดีเนอะโทรไปบอกเปิ้ลเลยหมูรถเมล์เนาะเปิ้ลก็มีเรื่องร้องเรียนมาอย่าง3 อันดับแรกนี่ก็หมูขับรถหวาดเสียวพนักงานกิริยาไม่สุภาพอย่าอู้บดีใส่เฮาอย่าและแหมอย่างก็คือหมูอันหมูบจอดป้าย
อืม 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 ครับ อืม
ส่งเลยป้ายพ่องส่งมาถึงป้ายพ่องเนี่ยค่ะ
อื
เปิ้ลก็ร้องเรียนกันเข้ามา
ม ครับ
ร้องเรียนเสร็จเปิ้ลก็จะเอาไปปรับปรุง
อืม
คือเท่าที่ผมดูสถิติจากกรมขนส่งนะคุณจร
ครับ
มัน ปี 51 52 53 นี่มันลดลงนะ ลดลงทีละน้อยๆเนาะมันก็เป็นเรื่องน่ายินดีนะครับที่มันลดลง
อืม อืม ครับ
แต่ผมก็มาแน่ใจนะว่ามันลดลงเพราะว่าเขาปรับปรุงให้มันดีขึ้นก็ว่ามันลดลงเพราะว่าอันเขาขี้ค้านไปร้องเรียนแล้วนะ
อืมแล้วพวกพี่แท็กซี่ล่ะครับ นี่เลยถ้ามีปัญหาใครจะช่วยเราได้ครับท่าน
อันไอเรื่องอี้นะครับคุณจรอย่างแรกที่เฮาเนี้ยได้เลยนะครับเฮาต้องร้องเรียนก่อนครับเฮาบอกว่าเฮามีสิทธิ์นี่นะเฮาก็ต้องใจมัน
อืม อืม
ใจมันไปซื้อภาษี
มันไม่ขำเลยท่าน
โห
อะไร อ๋อ โอเค
ทำบ่
คำแล้วครับท่านคำแล้วครับคำแล้วครับคำแล้วครับต่อครับท่าน
ปีที่ผ่านมานี่นะเปิ้นก็มีร้องเรียนเหมือนกัน
ครับท่าน ครับครับ
ประมาณ 9,000 ปลาย
ฮะ
แท็กซี่เนี่ย
9,000
9,000 ปลายอย่างแรกที่คุณจรต้องเจอแน่ๆเลยมาห้ามผู้โดยสาร
ครับ
แน่นอน
บอฮับอ๋อไม่รับ
เขาไม่รับผู้โดยสาร
ไม่รับผู้โดยสารครับครับ
โกงมิเตอร์ส่งบะตรงตามที่ตกลงกันไว้ 9,000 กว่าเรื่องนี่นะ3เรื่องนี้เรื่องนี้หนักสุด
อืมอืม หลัก
แต่เป็นเรื่องที่น่ายินดีผมก็บอกแน่ใจนะว่าน่ายินดีก็ว่ามีการจัดการไปแค่ประมาณเกือบกึ่งมาถึง 4,500 ที่จัดการ
ๆ ครับ อืม
น่าว่าเป็นนิมิตหมายอันดีเนาะ
ท่านครับร้องเรียนเนี่ยแล้วมันได้ผลยังไงล่ะครับ
โอ้ใจเย็นๆกะค่อยๆอู้กัน
อืม
ร้องเรียนเสร็จอีหนอเขาจะเรียกมาค่าโทษไว้ก่อนอีหนอว่า
อืม อืม
ผิดคดีนี้ผิดคดีนี้อีเนออย่าไปยะแหม
อืม อืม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 
ถ้ายะแหมนี่นะไอ้โชเฟอร์คนเก่าเนี่ยจะโดนยึดใบอนุญาต
อ๋อ
นี่คือโทษสถานะที่สุดละ
อ๋อครับครับ
คือบ่ได้ขับละแท็กซี่นี่
ท่านครับมันก็ฟังดูดีนะครับแต่เดี๋ยวนี้เนี่ยแท็กซี่มันเป็นระบบเช่าขับกันเยอะแยะครับถ้าเราไปแจ้งแต่ทะเบียนเนี่ยนะจริงๆแล้วเนี่ยรถเนี่ยคันหนึ่งเนี่ยอาจจะมีคนขับหลายคนก็ได้
ครับ
แล้วถ้าเกิดว่ามีคนร้องเรียนไปปุ๊บเนี่ยไอ้ผู้คนขับเนี่ยเขาก็โยนกันไปโยนกันมาได้ยินมานะครับท่านว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยนะแค่มีตังกับใบขับขี่นะก็เช่ารถออกมาขับได้แล้ว
มันเป็นวิธีเดียวที่เราจะแยะได้ตอนนี้เนาะมันก็คือการร้องเรียนนี่เนาะ
อืม ครับท่าน
แต่เรื่องว่าจะเซาะคนมากระทำผิดอันเซาะคนกระทำผิดมาดำเนินคดีอย่างไรอีนะ
อืม ครับ
ตอนนี้เปิ้นก็มีให้ระบุมาว่าอ้าวคุณขึ้นแท็กซี่สีอะไรอีเนาะ
อืม
รูปพรรณสันฐานของโชเฟอร์เป็นจะใดอีเนาะอยากะ
อื มครับครับ
มันก็มีตัง ช่วยได้หน่อยแต่คือสิ่งที่ดีที่สุดตอนนี้ก็คือเราก็
อืมอืม
ต้องร้องเรียนไว้ก่อนนะ
ไม่เหรอครับท่าน
ภาษีอิ้วหมด ครับผม
ที่ท่านบอกให้ร้องเรียนร้องเรียนเนี่ยนะครับแล้วเราเนี่ยจะร้องเรียนยังไงล่ะครับ
ครับ พฤติกรรมที่ไม่พึงประสงค์อีหนอถ้าคุณจรอยากจะร้องเรียนอีนะ
อืม ครับ
เริ่มอย่างแรกรถเมล์รถประจำทางนี่นะครับ
ครับ
184โทรไป184เนาะครับแล้วก็จะมีอันแหมช่องทางหนึ่งเปิ้นฮ้องว่าช่องทางของศูนย์คุ้มครองผู้โดยสารสาธารณะอันนี้มันจะรวมถึงตั้งแต่รถเมล์รถทัวร์
184 ครับ ครับ อืม
แท็กซี่รถเครื่องอย่างก็มอเตอร์ไซค์รับจ้างเนี่ย
อืม อืม
1584ครับแต่ถ้าอยากทันสมัยเนาะ
ครับ
ล็อกอินเข้าไปที่เว็บไซต์เนาะ
ครับ
iheredottv
อ๋อท่านเนี่ยเป็นผู้ที่มีความรู้ฟ้างฝางมากๆเลยนะครับเนี่ยโอ้โหแต่อยากจะทราบมากๆเลยครับว่าการที่ท่านเดินทางมาที่สตูดิโอของเราเนี่ยนะครับท่านเดินทางมายังไงครับเนี่ยเพื่อมาสัมภาษณ์ครั้งนี้ครับ
เนาะ ครับขอบคุณครับ ผมนั่งรถทัวร์มาครับคุณจร
อ๋อนั่งรถทัวร์แล้วครับท่านป.1
ป .1
ป.1คืออะไรฮะ
ปรับอากาศหนึ่งจะว่าไปนะยังบริการท้องถิ่นยังของหมู่ผมไม่เนาะที่ผมนั่งรถทัวร์ไม่นะ
ครับ
มันก็มีการปรับปรุงนะคุณจรมีการพัฒนาการขับขี่ปลอดภัยเนาะการเอาใจใส่ลูกค้าดูแลลูกค้าขึ้นมาน่ะโฮสเตสมันขึ้นมาแล้ว
ครับ ครับ อ๋อ
โฮสเตส
อุ้ยเขามีด้วยเหรอครับอืม
โฮสเตสมันขึ้นมาละสวัสดีค่ะจะเขาจะไปที่นั่นที่นี่อีเนอร์เดินทางโดยนี่จะประมาณเท่าไหร่อีเนาะเก้า
อืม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  อุ้ยบอกระยะเวลาให้ด้วย
บอกหมดเลย
เหมือนเครื่องบินเลย
มีพนักงานขับรถเบอร์หนึ่งชื่ออะไรเนาะเบอร์สองชื่ออะไรเดี๋ยวว่าเขาจะแวะที่นี่เนอร์อยาก
ครับ ครับ อืม
เพื่อจะให้คนขับรถขึ้นมาอ่ะ ผมขอปฏิญาณตนเนาะว่าผมจะขับรถอย่างปลอดภัยเนาะ
ฮะมีอย่างนั้นเลยเหรอครับท่าน
แล้วแต่คืนผมก็ลองนั่งพอเนาะบัลลับนี่นะ
ครับ
นั่งพอว่าเขาขับรถไหนเขาขับรถดีนะคุณจร
อ๋อเหรอฮะ
ถึงแม้ว่าจะโวยขับรถเร็วเนาะแต่ว่าเขาขับปลอดภัย
อืมอืมอืม อ๋อ
เนี่ยก็น่าว่าเป็นการพัฒนาที่ดีอย่างหนึ่งจะให้สรุปเลยนะ
คือ อืม
ว่าอย่างผู้บริโภคอย่างเฮาๆง่ายๆอย่างไรพ้องเนี่ยนะครับ
ครับ
อย่างแรกนะครับเฮาต้องมั่นใจนะครับว่าเฮาเป็นคนเลือกนะครับจะไปฮื้อมันมาเลือกเฮาโอเคครับคุณจร
อืม ครับผม
อย่างแรกนะ
ครับ
อย่างที่สองนะครับก็คือจะต้องร้องเรียนเมื่อเจออย่างก็ตามที่มันบ่พึงประสงค์คือถ้าร้องเรียนมาสำเร็จเนาะก็ร้องเรียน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 ไปเรื่อยๆเตอะ
ครับ จี้เข้าไปอีก
บ่วันนี้กับวันหน้าบ่วันหน้ากับวันปั้วนะสักวันหนึ่งมันต้องเป็นวันของเฮาบ่ใจรุ่นเฮาก็รุ่นลูกรุ่นหลานเหลนโหลนหลาน
อืม โอ้โห
ต้องมีสักวันต้องมีสักวันต้องมีสักวันเนี่ยเนาะ
โอ้
ครับ
อันนี้อย่างที่ชาวเหนือเขาว่าไว้
ว่า
ก็ต้องมีสักวันเนี่ย
บัดจ้ายนะมันเป็นเพลง
อ๋อเป็นเพลงที่สำคัญที่สุดเนี่ยวันนี้ต้องขอขอบพระคุณ ท่าน
ท่านนายกป้อกำนันป้อหลวงฟ้าลั่น คำมอยดอยสะเก็ดปาเกตสารปีพระศรีสันปะตองครับผม
ครับขอบคุณ
สวัสดีครับสวัสดีแหละ มาหูกำอยู่นี่
นี่ตัดเล็บบ้าง
เพราะสมองไม่ได้มีไว้คั่นหูนะครับ